โดน
อะไรนะ ไม่ใช่เหรอ โอเคนะตอนนี้เรา ไปหนักเลยอะไรวะเนี่ย ก็วางไป โอเค 5 3 2ค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา
PERSES
สวัสดีครับ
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 เซนะวันนี้มาขึ้น stage เตรียมความพิเศษยังไงบ้าง
จริงๆวันนี้เราก็มีเตรียมโชว์มาครับผมซึ่งด้วยความที่เวทีนี้เป็นเวทีฮิปฮอปเวทีแบบแข่งเต้นจริงจังเลยเราก็รู้สึกว่าเราเตรียมโชว์ที่รู้สึกมั่นใจที่สุดมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้ครับ
ครับ
จริงๆเราเพิ่งรู้ข่าวว่าเราต้องมาโชว์เมื่อไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำ
เมื่อ3-4 วันที่แล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ก็เลยแบบว่า
นะเพราะว่าด้วยความที่เราซุ่มซ้อมเวที GOTCHA POP กันอย่างดุเดือดมากตอนนี้
เดี๋ยวรอค่อยเดี๋ยวพี่ค่อยถาม
อ๋อ
เอาโชว์นี้ก่อน
แล้วผมก็เจียงไม่พูด ได้แล้วพี่
โอเค
อ่ะเวทีนี้เนาะน้องๆฮิปฮอปเราได้มีแบบโอกาสได้แอบ น้องๆแต่ละคนขึ้น stage บ้างยัง
ดูแล้วอยู่
เมื่อกี้นั่งดูอยู่
เราก็นั่ง
ใช
ครับใช่
เป็นยัง่ไงบ้างคะเด็กๆ
เดือด
เดือดมากเมื่อกี้เราดูเป็นเหมือนรุ่นแบบว่า mini crew ที่แบบว่าสามคนอะขนาดสามคนก็ยังแบบว่าโอ้โหแบบเต้นกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชคือเรานั่งกันอยู่แบบไกลมากครับ
สุดข้างบน
แบบ สุดข้างบนแต่ว่าคือ
ดอย
energy ของคนที่แข่งอยู่ข้างล่างคือแบบ
ส่ง
เหมือนส่งถึงเขาแบบ
ใช่เราสภาพพี่จักรก็หันมาบอกว่าเดี๋ยวสั่งเสร็จเราไปเก็บลายกันนะ เขาพูดอย่างเงี้ย
คนที่บอกพี่คนหนึ่งคือนี่
โอเค
อยู่ดีๆก็รู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมาเลยทันที
ก็บอกว่าอ๋อโอเคครับพี่ โอเค
วันนี้ใครแบบ PERSES ใครฮิปฮอปเก่งสุด
เฮ้ย
ใส่ของ
น้องปาล์มเลยครับเพราะว่าคนนี้เคยแข่ง
ต้องคนนี้เลย เออ
HI มาแล้ว
เออ
อ่ะพี่ให้คำแนะนำรุ่นน้องไงบ้างคะเวที
ยังไงครับคุณพี่
ให้คำแนะนำหมอไม่รู้
นี้
ครับ
สิก็เต็มที่อ่ะเต็มที่ที่สุดแล้วก็
ครับผม
อย่าเต็มผิดแล้วกัน
โอ้ย
เคล็ดลับของ
จับตาดูอยู่
ตายแล้ว
ปาล์มเคล็ดลับของปาล์ม
แหมจับตาดูอยู่ระวังไว้นะ
เคล็ดลับของปาล์มยังไงบ้างคะก่อนจะขึ้นเวทีแข่งฮิปฮอปอะไรอย่างนี้
ว้า
พนมมือครับแล้วก็
พนมมือ
สวดมนต์ขอพรนะครับก่อนขึ้นเวที
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณได้
เฮ้ยจริงๆมีพระพุทธรูปหลัง
ไม่ต้องมี stage ยืดตรงยืดตัวคือไหว้ก่อนอย่างเดียว
ใช่ครับไหว้ก่อนขอพรก่อนครับ
อ่ะเดี๋ยวให้PERSES ฝาก stage นี้กับทุกคนหน่อย
ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับเวที HHI ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนที่แบบได้รางวัลนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปแข่งที่อเมริกาต่อนะครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจทุกคนด้วยนะครับตัวแทนประเทศไทยนะครับขอบคุณ
โอ้
ของงานของ PERSES เนาะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรบ้าง
ตอนนี้
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่ในระหว่างการเตรียมตัวที่ค่อนข้างแน่นหนามากดูจาก IG Story ผมเมื่อวานที่ทุกคนสลบกันหมดเพราะว่าเราซ้อมกันหนักมากแล้วก็เตรียมตัวงานต่างๆให้เต็มที่มากที่สุดเลยครับตอนนี้ใช่
เวที GOTCHA POP
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเตรียมอะไรไปสำหรับ GOTCHA POP ปีที่2 ใช่ไหมของเรา
ปีที่สองครับ
GOTCHA POP รอบนี้เตรียมไป
ผมอยากบอกว่าทุกอย่างมันใหม่หมดเลยแบบ
ใช่
ทั้ง
ปีที่
ใช่
ดนตรีทุกอย่างมันใหม่หมดเลย
แล้วเหมือนมากนะจำได้ stage PERSES ไม่ธรรมดาเลย GOTCHA POP ปีที่แล้ว
แล้วปีนี้ก็ใหญ่ขึ้น
ปีนี้เป็นไงซิ
ปีนี้โชว์ใหญ่ขึ้น
ใช่เพราะว่าเวทีGOTCHA POP ปีนี้ใหญ่กว่าเดิมแบบมหาศาลเลยครับใช่เวทีกว้างมากเราก็เลยอยากไปวิ่งเล่นกันสักหน่อยก็เดี๋ยวรอดูโชว์
มาก
เราจะขนกันไปกี่เพลงคะครั้งนี้
ของพวกเรา
ก็โชว์1 ชั่วโมง 45 นาทีมั้ง
หนึ่ง
ฮะ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
โอ้โห
ไปโชว์ใครอ่ะ
คอนเสิร์ต 1 ชั่วโมง45 นาที
อาจจะโชว์ทุกอันแบบว่าเรา
ไม่ผมหมายถึง1 ชั่วโมงหรือ45 นาที
อ๋อหนึ่งชั่วโมงอ๋อ
ก็คือเขาอ่ะมีให้เวทีของ PERSES 30 นาทีแต่ว่าจริงๆซ้อมไป1
ครับ
ชั่วโมงแล้ว
หนึ่งชั่วโมง
เผื่อว่า ครับ
แล้วเราจะเปิดเพลงคูณสองมันจะได้อยู่ในครึ่งชั่วโมง
ใช่
เออ
แผ่ไปเรื่อยแล้วตอนนี้
อ่ะแฟนๆที่อยากไปเชียร์ PERSES ที่ GOTCHA POP ต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
เตรียมอะไรไป
เต็มคอ
เตรียมคอเตรียม
เก็บพลังเก็บ
ลูกอม
ลูกอมเตรียมพลังให้ดีเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าเวทีมันใหญ่ขึ้นมากเราก็แบบพยายามจะตั้งใจจะไป
พลัง
ไปหาทุกคน
หาคนดูให้ได้มากที่สุดแบบไปจอยกับทุกคนให้ได้มากที่สุดก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจมาสนุกกับพวกเราแบบเต็มที่ครับ
ใช่
แสดงว่าตอนนี้
ก็จริงๆ GOTCHA POP แบบว่าพี่ๆศิลปินแบบเยอะมากๆครับก็แบบว่าให้ทุกคนแบบนอกจากไปเชียร์เราก็แบบเชียร์ทุกคนได้เลย
ปีนี้
แล้วก็คอนเสิร์ตอาจจะ
ครับ
ใช้เวลาแบบเต็มอิ่มเต็มหนัง
อ่าดูใช่
อาจจะค่อยๆจิบน้ำไปเรื่อยๆอยากกินน้ำเยอะ
แบบว่า เออใช่
นะครับ
อาจจะต้องนอนให้พออะไรอย่าง
ครับ
นอนให้พอนอน
นี้
นอนให้พอ
ให้พอ
แสดงว่าคือใครไป GOTCHA POP นี่คือ PERSES วิ่งหาทุกเรื่อง
วิ่ง
แน่นอน
เลย
ได้ครับ
วิ่งทั่วเลยครับ
ตะโกนเรียกได้เลยครับเราไปได้
เอ๊ะแต่ว่า special ส stage อะไรยังไงหรือเปล่า
มี
ก็มีแหละ
อยู่แล้วครับ
มีใช่แต่ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอลุ้นกันหน้างาน
ใช่
มี collab อะไรหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์ เป็น hidden show แบบเซอร์ไพรส์โชว์ครับผม
อันนี้ เออ
spoil หน่อยดิ
อะไรนะครับ
spoil หน่อย
เต้นครับ
นะ
แล้วเต้น
โอเคแล้วร้องเพลงด้วย
เต้นเมลอนครับ
มันจะเป็นเต้นแนวไหนกิตติน
เป็นแบบ ไม่เคยเห็น อีกแล้วอันนี้ไม่เคยเห็นอ่ะเอ้ยเราไม่เคยเต้นแบบนั้นปะไม่เคย
ไม่เคยเราก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคย
ไม่เคยเต้นแบบนั้นเราไม่เคยเต้นแบบนั้น
ความตื่น
แบบใหม่
เราถามแล้วคุยกันแล้ว
เคยไหมเคยไหมปักกี้เคยเปล่า
อะไรนะครับ
ที่กินบอก
ผมอาจจะเคยบ้างเวลาบางที
เรียกได้ว่าหลายคนออกจาก comfort zone ของตัวเอง ครับผม
เอาชวนให้แฟนๆไปเจอเราที่GOTCHA POP หน่อย
นายพี่ด่าง
อะไรนะ
ชวน
ชวน
ชวนให้แฟนๆไปเจอที่
อ๋อ
GOTCHA
ก็อยากจะชวนทุกคนนะครับมางาน GOTCHA POP นะครับผมไม่ใช่แค่พวกเรา PERSES แต่ยังมีศิลปินอีกเยอะเลยครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนมาจอยกันมาสนุกกันมาปล่อยใจกัน แล้วก็มามีความสุขไปพร้อมกับพวกเรานะครับผม รอเจอทุกคนอยู่นะครับ
อ่ะแล้วอย่างวีกำลังจะออก ซิงเกิลของ Mirror Mirror เนอะเราเตรียมเต้น challenge หรือยัง
นี่เลย
เตรียมแล้วปักกี้แกะท่าแล้ว
ใช่ครับ ค่อนข้างจะ
เออ
ค่อนข้างจะแม่น
ได้ข่าวว่าแอบไปซ้อมห้องซ้อมวิทย์มาด้วย
มันอยู่ข้างๆกันครับก็เลยแบบแวะไปแจมนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใจไม่ไหว
ใช่ไม่เพราะว่าแบบมันแบบว่าวิชอบเพลงใหม่แล้วก็ ทุกคนน่าจะได้เห็นแบบว่าโชว์ไปบ้างแล้วแล้วผมดูโชว์แล้วผมรู้สึกว่า โอ้โหมัน เราก็แบบอยากเต้นด้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
งานเข้าตัวจริงๆ แล้วนอกจากนี้เราจะเจอ PERSES ได้อีกงานไหนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ช่วงนี้
มีเรื่อยๆครับอย่าบอกว่าติดต่อได้เลยเดือนนี้แน่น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 ติดต่อได้เลยฮะ
เข้ามาได้เรื่อย
ตารางงานตลอด
อะไรนะครับ
พี่จีว่า add on ตารางงานตลอด
มาเรื่อยๆงานเป็น feel แบบว่าติดต่อมาเรื่อยๆตอนนี้กำลังเช็คคิวงานอยู่ครับแต่ว่าเพิ่มอีกได้ครับ
ๆผมได้เรื่อยๆ
เข้าได้อีก
ได้เรื่อยๆครับเข้าได้อีกเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะฝากใครขายของเก่งสุดฝากขายของหน่อยค่ะ
ขายของเก่ง
พี่เดเลย
ผมบอกว่า
พี่เน่
ก็ฝากพวกเรา PERSES ด้วยนะครับผมเดือนนี้ก็ยังมีเวลาว่างอยู่ครับผมเดือนหน้าก็ได้ครับผมเดือนต่อไปก็ได้ครับผมธันวาก็ได้ปีใหม่ก็ได้ครับผมสงกรานต์ก็ได้ครับผมเดี๋ยวเตรียมโชว์ไว้
ปีหน้าเลยเหรอ
ปีหน้าปีหน้า
คือลูกค้าที่จ้างเราเราจ้างร้อยเราเล่นล้านเลย เราเต็มที่ทุกเวทีนะครับผม
ใช่พวกเราพร้อมมากครับผมรอร่วมงานกับทุกคนอยู่นะครับผม
ครับผม
ขอค่าความแบบว่าความพร้อม100 ล้าน
ค่าความพร้อม100 ล้าน
ถ้าความพร้อม100 ล้าน
จ้างร้อยเล่นล้าน
จ้างร้อยเล่นล้านอ่ะ
ใหญ่แค่ไหนเลย
คนพูด
ต้องตลกอีกแล้วเหรอ
พี่กิต
ไม่ได้ตลกแล้ว
อะไรนะ
ว่าพร้อมขนาดไหนทำให้เขาดูว่าแก
เดี๋ยวขึ้นให้ว่าเป็นภาพที่การโฆษณา
เป็นภาพเพื่อการโฆษณา
จ้างผมทีแล้วแค่นี้แหละไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอ่ะ
เนาะ
ขอบคุณครับ